ถ้าคุณจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เรากำลังจะพาคุณไปเนี้ยคุณต้องลงที่สถานีอับกูจองโรเดโอเท่านั้นค่ะสำหรับประวัติการก่อตั้งของสถานีนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้ค้นพบเป็นวันที่ที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าอ้างอิงตามการก่อสร้างสายซูอินบุนดังไลน์นะคะ หรือว่าสายสีเหลืองของเราเนี่ยเขาได้มีการทำการขยายเส้นทางการเดินทางมาถึงสถานีนี้ในวันที่ 6 ตุลาคมปี 2012 นี่เองค่ะแสดงว่าสถานีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความเก่าแก่มากเมื่อเทียบกับสายหลักสายอื่นๆนะคะทำให้สายนี้ทำให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นอยู่ซูวอนเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้ามาที่โซลได้ เพราะว่านะคะซูเนี่ยมันย่อมาจากซูวอนและอินก็มาจากอินชอนนะคะอินชอนเนี่ยมาจากทิศตะวันตกซูวอนเนี่ยมาจากทางใต้นะคะ เชื่อมกันเข้ามาเพื่อเข้ามาในโซลได้นั่นเองค่ะ และสำหรับ location ของสถานีนี้นะคะ แน่นอนเลยชื่อสถานีคืออับกูจองโรเดโอเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ตั้งก็จะอยู่ในอับกูจองโรนะคะ ตั้งอยู่บนถนนอับกูจองค่ะ และอยู่ในเขตคังนามกูนะคะโซลประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ นอกจากเขาจะอยู่ใกล้กับถนนช้อปปิ้งชื่อดังอย่างอับกูจองโรดิโอสตรีทแล้วนะคะ เขายังมีห้างนะคะที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยขึ้นมาคุณจะเจอกับห้างที่ชื่อว่า The Galleria นะคะ มี 2 ฝั่งด้วยกัน และที่สำคัญมากไปกว่านั้นสำหรับคนที่เป็นติ่งแบบเราๆนะคะ สถานีนี้เนี่ยมันจะมีน้องตุ๊กตาหมีอยู่หลายตัวเลย และแต่ละตัวเขาก็จะมีสีและสัญลักษณ์ประจำวงของแต่ละวง Kpop Idol ที่เราชอบนั่นเองค่ะ แต่จะมีวงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าแล้วเราก็จะพาทุกคนวาร์ปเข้าไปที่สถานีอับกูจองโรเดโอกันเลยดีกว่าค่ะ 여러분 가자 และขณะนี้นะคะเราก็ได้พาทุกคนนะคะออกมาจากรถไฟขบวนอับกูจองโรเดโอนะคะ ก็จะมาเจอกับสถานีเลยค่ะ ซึ่งมีรหัสว่า K212 อับกูจองโรเดโอค่ะ และนะคะสถานีที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นสถานี K211 สถานีนี้ชื่อว่าซออุลซุปนะคะซออุลซุปหรือว่า Seoul Forest ค่ะ ซึ่ง Seoul Forest ก็คือสถานีที่อยู่ใกล้กับ ถ้าใครเป็นสลิ่มตึกชมพูก็จะรู้เลยนะคะว่าอยู่ใกล้กับ SM Town นั่นเองค่ะ ซึ่งมีควางย่าอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็เรียกว่าจำหน่าย merchandise ของทาง SM รวมไปถึงเป็นตึกออฟฟิศด้วยนะคะทุกคน เรามีรีวิวนะคะ แล้วเรียบร้อยสำหรับการไปตะลุยค่ายเพลงดังนะคะ ผ่านสถานีรถไฟใต้ดินสามารถไปติดตามดูในช่องของเราได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งสถานีนะคะที่อยู่ถัดไปจากสถานีอัพกูจองโรดิโอก็คือหมายเลข K213 ชื่อสถานีว่าคังนัมคูชองนะคะคังนัมคูชองหรือว่าคังนัมกูออฟฟิศนั่นเองค่ะ